วัน ภาษาอูรดู
دنوں (اردو)
วันจันทร์
پیر
วันอังคาร
منگل
วันพุธ
بدھ
วันพฤหัสบดี
جمعرات
วันศุกร์
جمعہ
วันเสาร์
ہفتہ
วันอาทิตย์
اتوار
วันนี้
آج
เมื่อวาน
گزشتہ روز
พรุ่งนี้
آئندہ۔
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।